สวัสดีค่ะมากินข้าวกับเย็นตาโฟนะคะ นี่นะคะ นี่ข้าวก่อนนะคะ บอกข้าวกันหอมมะลิ แล้วก็เย็นตาโฟทะเลนะคะ เจ้าใหม่นะคะ เราจะเปลี่ยนเจ้าอยู่เรื่อยนะคะ เวลาเรากินนะคะ มากินด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะเราก็พูดคุยไปด้วยกินไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เน็ตเพิ่งจะเสร็จไฟฟ้าเพิ่งเสร็จเนาะก็เลยได้ไลฟ์นะคะ ดูเด็กเส้น จะอืดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะเอามากินกับข้าวค่ะ มันคงจะอร่อยนะ กินกับข้าวเนี่ย ถ้าอร่อยนะชอบกินกับข้าว ข้าวจานนึงนะคะ มันจะได้เต็มเต็ม เปรี้ยวหน่อย คลุกคลุกคลุกเลยค่ะ นี่ค่ะอร่อย เผ็ดเผ็ด นี่กับข้าวก็แซ่บแซ่บหลายๆเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ยืดเลยกินแบบนี้ราคาง่ายๆของเรานะ พูดถึงว่า มันร้อน เสียงพัดลมดังหน่อยนะคะเพราะมันร้อนค่ะต้องเปิดค่ะ แต่มันก็อร่อยนะคะ ต้องเติมอันนี้อีกหน่อยนะคะน้ำตาล ให้มีรสนิดหน่อย เติมอันนี้ให้แบบแซ่บๆแซ่บๆหลายๆเลยค่ะ ลงตัวลงตัว แซ่บหลายๆลงตัวลงตัวก็มาเลย มีสาหร่ายทะเลด้วย ก็ใช้ช้อนนะคะช้อนส้อมง่ายดี หยิบปื๊ดหยิบปื๊ดกินกับข้าวได้ง่ายนะคะเนี่ยโอ้ สุดยอดของเราแล้ว วันนี้ได้ พอ เน็ตดีขึ้นนะคะ ต่อสายผิดนะคะมันก็เลยไม่เน็ตก็เลยไม่เข้านะคะ นี่นะคะอร่อย กินแบบนี้แหละค่ะอร่อยมาก กินแล้วก็ไม่กินอีกนะคะเวลานี้นะคะ มีสาหร่าย สาหร่ายค่ะ อร่อยมากๆ มีลูกชิ้นปลานะคะส่วนมาก ไม่มีหมูนะคะเป็นเกี่ยวกับปลาหมดเลยนะคะ มีลูกชิ้นปลานะคะเลือดไก่ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาหมดเลยค่ะ เย็นตาโฟเจ้านี้เขาจะทำไม่มีหมูมีปลานะคะ ข้าวมาชิมมาได้เลยจ้ะ นี่แหละข้าวก็อร่อยต้องมีข้าวมั่งนะคะเดี๋ยวมันหิวเร็ว จะหิวเร็ว เอาแบบคุกคิก ไม่เผ็ดหรอก เพราะพริกมันไม่เผ็ด นี่แหละค่ะไอ้นี่มันจะเป็นปลานะคะ ปลาแผ่น เป็นปลาแผ่นมันไม่มีหมูเพราะว่าเจ้านี้จะเป็นปลาหมด กินแบบว่า ให้เขาร้อนๆหน่อยก็จะอร่อย อันนี้ร้อนแล้วค่ะ ลูกชิ้นปลา ปลาแผ่น อร่อยมาก ขนาดฉีดยาเลยนะคะเนี่ย ยุงก็ยังเยอะนะไม่มาจากไหนเนาะ ฉีดตอนเช้ามืดก่อนออกไปใส่บาตรนะแม่ไม่ให้อยากไปยุง แต่เวลากลางวันแดดร้อนจะไม่ค่อยนะคะอากาศชื้นๆนี่ยุงจะมาเยอะ อร่อยลงตัวไปเลยนะจ๊ะมากินกันได้เลยค่ะ อันนี้เป็น ปลาหมึก อันนี้แหละค่ะลูกชิ้นปลาเนี่ยแบบเนี้ย ลูกชิ้นปลา อีกแบบหนึ่งนะมันมีหลายแบบ แต่แบบเนี้ยอร่อยลูกชิ้นปลาเนี้ยอร่อย พูดไปพูดไม่กล้ากินหมดแล้วนะเนี่ย พรุ่งนี้จะลุยไลฟ์สดค่ะ เพราะเน็ตมาแล้วใช่ไหม ลุยเลย ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะทานให้หมดขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ปังปังปังรวยๆนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะมากินข้าวราดจานเดียวนะคะผัดพริกผักบุ้งนะคะแคบหมูนะคะที่เห็นนะคะแคบหมูแล้วก็ ไข่ต้มนะคะไข่ต้มนะคะ นี่นะคะเสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะเพราะมันร้อนจ้า อันนี้มากินกันได้เลยค่ะขอเติมน้ำปลาก่อนนะคะเพราะว่าไข่ต้มไม่มีน้ำปลา นี่นะคะแล้วก็มีแคบหมูนะคะกินกับผัดพริกนะคะผัดพริกผักบุ้งนะคะ มากินกันได้นะคะนี่นะคะ ใส่ผัดพริกผักบุ้งนะคะเนื้อหมูนะคะผัดใส่เนื้อหมูนะคะอันนี้เราคลุกข้าวไปเลยเนาะ เขาเป็นข้าวราดจานเดียวมันกินง่ายดีนะคะ กินง่ายนะคะ อร่อยไปด้วยนะคะ ไร้มันนะคะ อ๋อค่ะ บำรุงด้วยไข่ต้ม ผัดพริกเผ็ดมาก ไร้มันนะคะ ผัดพริกเผ็ด แต่อร่อย แต่อร่อยนะคะ จานเดียวก็อิ่มได้สบายสบาย ผักบุ้ง หมูเป็นชิ้นๆเลยนะคะ หมูชิ้นใหญ่ อร่อยแคบหมูถ้ามีส้มตำแซ่บเลย ไม่ได้พูดอะไรมากเลยนะคะกินอย่างเดียว กินให้อิ่มให้อิ่ม มันกินด้วยความบรรยากาศร้อนๆ เนี่ยผักบุ้งแล้วค่ะ เขาใส่พริกเม็ดใหญ่นะเผ็ด แบ่งกันง่าย น้องหมาเห่าแล้วถึงเวลาเขาตื่นแล้วค่ะ ถ้าตื่นแล้วก็จะทะเลาะกันเห่า เห่าแบบนี้แหละ มากินด้วยกันนะครับความอร่อย กินแคบหมูต้องฟันดีๆ มันจะดังก๊อบก๊อบก๊อบ เผ็ดด้วยผักพริกนะคะก็ใส่พริกเม็ดใหญ่แล้วมันเผ็ด ลืมกินไข่ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะไม่ใช่ไข่เป็ด ไข่นี่ค่ะ หยิบมาเลยนะ นี่ค่ะ ไม่แดงหรอก ไม่ค่อยแดง ค่ะก็นึกว่าต้องไปตัดซะแล้ว กระดาษนะคะ มาเช็ดมือ เผ็ดเหมือนกันนะจะบอกให้ไม่ต้องกินส้มตำกินผัดพริกเนี่ยแหละเผ็ด อร่อยมาก เผ็ดแต่ก็อร่อย ก็เป็น คลิปไม่ยาวนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าขอให้สุขภาพดีทุกคนนะคะที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มากินขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้องยวนนะคะ ค่ะขนมเบื้องนะคะ จริงถ้ามาร้อนๆนะคะมันก็จะกรอบนี่มันไม่กรอบแล้วนะคะเพราะเราซื้อมาจากนอกนะคะข้างในเขาก็จะใส่นี่นะคะ ไส้นะคะเราต้องคลุกไปนะ คลุกแบบนี้แหละ ใส่น้ำบะจ่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ขนมเบื้องยวนนะคะจะใส่ไข่นะ ใส่พริกไปด้วย แล้วข้างในก็จะเป็นถั่วงอกนะคะแตงกวา ให้เข้ากันนะคะให้เข้ากันนะ ค่ะแล้วเราก็ น้ำใส่น้ำบะจ่างไป มันมีเต้าหู้นะคะมีไข่ อันนี้นะคะก็เป็นเอามาคลุกนะคะไส้นะคะใส่มะพร้าวให้ออกหวานๆเพราะจะให้เราคลุกเข้ากันแบบนี้นะคะ คนกินเยอะนะคะ ใส่น้ำค่ะ กินกันได้เลยจ้ะ คลุกแบบนี้เลย ชามใหญ่ๆโรยน้ำไปแล้ว ค่ะ นี่จะเป็นไส้นะคะเอาที่หวานๆเนี่ยมาคลุกให้มัน ได้เข้ากันได้รส เข้าไปเลย ก็จะเอาอร่อยมาก เดี๋ยวเดินไปเอาน้ำโกโก้ก่อนนะคะ ดูเป็นเพื่อนก่อนค่ะกินกันได้เลยจ้ะน้ำโกโก้แป๊บนึงจ้ะ มาแล้วค่ะไปกินกันค่ะ น้ำโกโก้ นี่ค่ะโกโก้กินด้วย แล้วก็ใส่ถุงมานะ40 บาทนะเนี่ย ผสมเยอะนะคะพิเศษ นี่นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นน้ำแข็ง วันนี้เรากินแบบอร่อยมาด้วยกันเลยจ้ะ ไข่ทอดก็ใส่ไข่นะคะ ไข่กับแป้ง ผสมกัน บะจ่างยวน ขนมเบื้องยวนนี่ให้บะจ่างยวนขนมเบื้อง มีแตงกวา คนซื้อเยอะ ขายชุดหนึ่งนะคะ40 บาท ชุดเนี้ย ใส่แตงกวาเนี่ยอร่อยเนาะ แบบนี้เลย มีแตงกวา มีเต้าหู้ มีถั่วงอก มีพริกแบบนี้นะคะ เชื่อ กวนด้วยนะครับมะพร้าวใส่น้ำตาลเชื่อม ใส่หัวหอมแดง ซอยหัวหอมแดงไป นี่ค่ะออกหวานๆเนี่ย ลืมใส่แว่นค่ะ เอ๊ะทำไมตัวเลขเรามองไม่เห็นเนาะ เห็นแล้ว แต่ร้านค้าก็หยุดเยอะค่ะ เนี่ยใส่ถั่วงอกแบบนี้นะคะไม่ต้องลวกไปหมุนถั่วงอกเพราะว่า มันโดนความร้อนแล้วเขาจะนิ่มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมะพร้าวนะคะกวนน้ำ ใส่น้ำตาล อร่อย โกโก้ อร่อยค่ะ มันรส เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้นะเขาใส่ไปอีกเพิ่มเป็นพิเศษนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สาธุค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะไปกินข้าวกับน้ำพริกข้าวเหนียวกับน้ำพริกนะคะมีหมูนะคะ มีปลาช่อนนะคะแดดเดียวกับผักกระเฉดนะคะ ใส่จะอร่อยนะคะนี่น้ำพริกเรานะคะ น้ำพริกกะปิ เราจะจิ้มนี่นะคะ มากินกันได้แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะวันนี้กิน2อย่าง3อย่างนะคะ ซื้อข้าวเหนียวมาแต่ลืมนะคะลืมกินค่ะ นี่นะคะจิ้มกันนี่ได้นะคะจิ้มกับ ปลาช่อนแดดเดียว มีหมู นี่ค่ะหมูกินข้าวเหนียวกินข้าวก็ได้อุ้ยก่อนนะคะ เอียงมาเลยค่ะ ขออภัยนะคะ ตักน้ำพริกนะคะ เราจะกินกับข้าวนะคะ ช้อนกลาง คลุกไปเลยค่ะน้ำพริกกะปิ กินกับผักกระเฉด ผักกระเฉดลวกนะคะ นี่นะคะ จิ้มไปนะคะเนี่ย อร่อยค่ะ ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนแดดเดียว นี่แดดเดียวนะคะ แดดเดียวของเรานะเป็นแบบนี้ จะไม่แข็งนะครับ เราเอาแดดเดียวไม่งั้นเนี่ยถ้าแดดอีกแดดหนึ่งแข็งทอดกินทอดแล้วก็จะแข็งไม่นุ่ม ผักกระเฉดค่ะเอาออก เอายอดอ่อนแล้วก็ที่เหลือก็ให้น้องปลากินนะคะ ค่ะแบบนี้เลยนะคะ เขาชอบกินผัก จิ้มไปในนี้เลยนะคะ นี่นะคะจิ้มแล้วแล้วใส่ปากเลย คลุกไปด้วย กะปิหอมนะคะตำอร่อย คลุกไปเลย ข้าวเหนียวก็กินได้นะคะจิ้มกับน้ำพริก น่าจิ้มกับน้ำพริกกินสองอย่างนะคะข้าวกับข้าวเหนียว อร่อย แซมด้วยผักลวกค่ะ กำลังกินเลยค่ะ ค่ะก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะหรือจะทานให้หมดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ นี่นะคะ กำลังแซ่บเลยค่ะเดี๋ยวเราทานให้หมดเลยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า มาเลยค่ะ ทอดปลาช่อนแดดเดียวนี่นะคะ นี่ที่เห็นนะคะปลาช่อนแดดเดียวเหลืองๆอยู่นี่นะคะอร่อยอร่อยไม่ต้องการแล้วก็มีต้มแซ่บแซ่บมานี่สองอย่างรวมกันแซ่บอร่อยไปเลยจ้า